สวัสดีครับ วันนี้จะมาพาชมนะครับ Space Cab หนึ่งจุดเก้า เกรด Z นะครับ ถือเป็นตัวเตี้ยแล้วก็เป็นตัวท็อปสุดนะครับ เป็นเกียร์ธรรมดานะครับ วันนี้พาชมก็เป็นรุ่น Z ก็คือเทาแลมโบนะครับ ใหม่ที่ตัวกระจังหน้านะครับ ส่วนนี้ครับ Double Dimension นะครับ Two Tone แล้วก็มี ลาย Kappa ด้านข้างนะครับ รุ่นนี้นะครับจะลูกค้าที่ซื้อก็จะได้เป็นไฟหน้า แอล อี ดี นะครับ เป็นโปรเจคเตอร์นะครับ แล้วก็มีไฟ Daylight นะครับ ไฟตัดหมอกก็เป็น แอล อี ดี ให้นะครับ ตัวนี้นะครับมีให้เลือกสามสีนะครับ ก็จะมีสีขาวนะครับ สีบรอนซ์เงิน แล้วก็สีเทาแลมโบนะครับ ลูกค้าสามารถเลือกได้เลยนะครับ นะครับ ก็พาชมนะครับ ตัวพิเศษก็คือตัวล้อนะที่จะเป็นล้อนะครับนี่ครับ เทาเข้มแล้วก็ล้อปัดเงานะครับ ถือเป็นตัวท็อปสุดนะครับ นี่ครับ แล้วก็ยาง Bridgestone นะครับ Duravis นะครับ ช่วงล่างหน้านะครับ จะมีดิสเบรกหน้าพร้อมนะครับ ตัวนี้ครับ ด้านตัวแก้มก็จะมีสัญลักษณ์ตัว Space Cab นะครับ ตัวนี้ครับ ความสูงรถก็คือสูงมาตรฐานนะครับ ตัวนี้ครับ นี่ครับ แล้วก็มีปัดน้ำฝนครับ แบบ built-in นะครับ พร้อมเลยนะครับ ราคาตัวรถก็อยู่ที่ค่าตัวคือ เจ็ดแสนสี่หมื่นเจ็ดพัน บาทนะครับ ด้านข้างจะเป็นกระจกข้างแบบ two-tone พร้อมไฟเป็น แอล อี ดี พร้อมนะครับ มือจับก็จะเป็น สีเทานะครับ สีเดียวกับตัวรถนะครับ นี่ครับ การดีไซน์สวยงามนะครับทั้งคันนะครับ แล้วก็พาชมด้านในรถนะครับ ภายในรถ นะครับ ภายในรถก็ถือว่าสวยงามนะครับ แผงข้างหนังนะครับ ตะเข็บสีบรอนซ์นะครับ เนี่ยสวยๆนะครับ แล้วก็ที่พักแขนจะเป็นดำ glossy black พร้อม central lock กระจกไฟฟ้า แล้วก็จะมีลำโพงนะครับ พร้อมเลยนะครับ คอนโซลก็บุนุ่มอย่างดีนะครับ มีที่เก็บของนะครับ แล้วก็ไล่เฉดสีเทานะครับ กับสีดำนะครับ จอสัมผัส เจ็ด นิ้วนะครับ พร้อมเชื่อมต่อ Apple CarPlay ได้ Android Auto ได้ Bluetooth ได้นะครับ แล้วก็เกียร์ธรรมดา หก สปีดนะครับ พร้อมกับเกียร์ถอยนะครับ คอนโซลกลางก็ บุนุ่มอย่างดีนะครับ ถือว่าสวยงามนะครับ นี่ครับเบาะหนังคูแม็กนะครับสำหรับรุ่นเกรด Z ตัวนี้ครับเบาะก็ปรับสูงต่ำได้ด้วยนะครับ นี่ครับ เบาะหนังคูแม็กนะครับพาชมนะครับ นี่ครับนี่ครับเบาะคูแม็กนะครับจากโรงงานแบบนี้เลยนะครับลูกค้าจะได้ไปนะครับ แล้วก็พาชม ช่อง space cab นะครับ ตัวนี้ก็ cab จะถือว่ากว้างนะครับแล้วก็มีที่เก็บ ของนะครับนี่ครับมีที่เก็บของนะครับแล้วก็ด้านโน้นจะเป็นที่เก็บสัมภาระ นี่ครับเก็บเครื่องมือแม่แรงนะครับ พร้อมเลยนะครับภายในก็ถือว่ากว้างนะครับแล้วก็มีไล่ฝ้าหลังนะครับมีลำโพง tweeter ให้นะครับไฟส่องสว่างนะครับ แล้วก็ตัว cab นะครับเราล็อกแน่นกึบนะครับ นี่ครับแน่นเลยนะครับ นี่ครับแล้วก็ตัวกระบะนะครับก็ดีไซน์ลู่ลมนะครับ ฝาน้ำมันอยู่ด้านข้างซ้ายนะครับ คุณลูกค้าเนี่ยสามารถเติมน้ำมันดีเซล บี ยี่สิบ บี สิบ บี เจ็ด แล้วก็ดีเซลพรีเมียมได้ด้วยนะครับ ไฟเบรกดวงที่สามนะครับพร้อมเลยนะครับพร้อมไล่ฝ้านะครับ ตัวนี้เป็นสีเทาใหม่ก็คือเป็นเทาแลมโบใหม่นะครับสวยงามนะครับ ใหม่ที่ตัวกรอบไฟท้ายนะครับไฟท้ายก็เป็น แอล อี ดี ให้พร้อมนะครับ ตัวกันชนรุ่นนี้นะครับก็มาจากโรงงานนะครับตัวนี้ก็คือ แยกจากตัวรถนะครับสามารถถอดได้แต่งโหลดซิ่งถอดออกได้นะครับตัวนี้ครับ แล้วก็สัญลักษณ์ Isuzu D-Max นะครับ มือจับก็จะเป็นสีเดียวกับตัวรถพร้อมกล้องหลังนะครับแบบ built-in นะครับตัวนี้ครับ แล้วก็ที่สำคัญคือนี่ครับสติ๊กเกอร์เกรด Z นะครับ DDI นะครับ นี่ครับนี่ครับไฟท้ายก็เปิดให้ดูนะครับเป็น แอล อี ดี พร้อมนะครับตัวนี้ครับ นี่ครับก็ถือว่าเป็นสีเทาบลูไซส์ใหม่นะครับเป็นเทาแลมโบนะครับสวยงามนะครับ แล้วก็พาชมล้อนะครับล้อปัดเงานะครับพร้อมยาง Bridgestone Duravis นะครับตัวนี้ครับ ซีรีส์ยางนะครับก็จะเป็นนี่ครับสองหนึ่งห้านะครับเจ็ดสิบ แล้วก็ อาร์ สิบหก นะครับก็ขอบสิบหกครับ แล้วก็ช่วงล่างก็เป็นคัสซีใหญ่นะครับพ่นกันสนิมให้พร้อมแบบนี้เลยนะครับ นี่ครับ แล้วก็พาชมด้านคนขับนะครับรุ่นนี้จะมีกุญแจรีโมทกันขโมยให้ครับมีกันขโมยให้พร้อมนะครับ นี่ครับ แล้วก็จะพาชมด้านคนขับนะครับแผงข้างสวยงามมากนะครับตัวนี้ครับที่พักแขนจะเป็นดำ glossy black นะครับพร้อม central lock แล้วก็มีปุ่มพับกระจกด้านข้างนะครับ นี่ครับ พวงมาลัยหุ้มหนังอย่างดีนะครับนี่ครับ นี่ครับพร้อม multifunction นะครับ cruise control แอร์แบ็กคู่หนึ่งนะครับแอร์แบ็กสองลูกนะครับ นี่ครับเบาะก็เป็นเบาะ Coolmax ปรับสูงต่ำได้ด้วยนะครับตัวนี้ครับ นี่ครับสีดำใหม่นะครับ ภายในก็เป็นโทนสีดำ สลับบอลทั้งหมดนะครับก็สวยงามนะครับตัวนี้ครับ นี่ครับมาตรวัดแบบ เอ็ม ไอ ดี นะครับมีวัดรอบ เลขบอกเกียร์นะครับเกียร์วัดน้ำมันนะครับความเร็วพร้อมเลยนะครับ มีระบบการลื่นไถลให้พร้อมนะครับแล้วก็เป็นปุ่มปรับไฟหน้านะครับปรับสูงต่ำได้นะครับสำหรับรุ่นนี้นะครับ นี่ครับ แล้วก็ วันนี้ก็พาชมรถเกรด Z ตัวเตี้ยถือเป็นตัวท็อปนะครับพร้อมกุญแจรีโมทกันขโมยนะครับตัวนี้ครับติดจากโรงงานให้พร้อมเลยนะครับ สำหรับท่านที่สนใจเป็นเจ้าของง่ายๆนะครับดาวน์เริ่มต้นเพียงแค่ ห้าเปอร์เซ็นต์ ครับหรือติดต่อ Facebook สมนึก ISUZU ออนไลน์ YouTube สมนึก ISUZU ออนไลน์เบอร์มือถือแล้วก็ ไอ ดี ไลน์นะครับ ศูนย์ แปด หนึ่ง สี่ เก้า แปด หก เจ็ด แปด หนึ่ง ครับขอบคุณมากครับที่ติดตามรับชมขอบคุณมากนะครับ